บอกว่าจะรับความไว้วางใจจากลิโป้ให้ไปอยู่ในจวนของเขาแล้วครับ
อืมดี บอกพวกเขาด้วยว่า ทำไงก็ได้ที่จะให้ลิโป้กับตันกง เกิดการแตกหัก ให้ตันกงไม่เป็นที่ไว้ใจและถูกขับไล่ ขณะเดียวกัน วางแผนให้เล่าปีกับลิโป้เกิดความบาดหมางอย่างหนัก รอจนซีจิ๋ววุ่นวายเมื่อไหร่เราจะถือโอกาสไปยึดครองเมื่อนั้น เมื่องานสำเร็จแล้ว ข้าจะไปทูลฮ่องเต้ ให้แต่งตั้งตันกุ๋ยเป็นเจ้าเมืองซีจิ๋วแทน
นายท่านไม่ต้องห่วง พ่อลูกคู่นี้เปี่ยมด้วยปัญญาเชื่อว่าไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่
ดี ไปได้แล้ว
ออกเดินทาง
ท่านแม่ทัพ รูปการตอนนี้ใครได้รับความช่วยเหลือจากท่านฝ่ายนั้นก็จะเป็นใหญ่ทันที เพราะอ้วนสุดไม่ได้รับความร่วมมือจากท่าน จึงทำให้พ่ายแพ้แค้นใจไปจนชั่วชีวิต
เฮ้ยนั่นสิลูกข้าพูดถูก ด้วยความสามารถของท่าน นอกจากครองซีจิ๋วแล้วยังไปถึงภาคกลาง เพราะถ้าจากภาคกลางก็คือแผ่นดินทั้งหมด แล้วเรื่องอะไรต้องไปช่วยอ้วนสุดด้วยแล้ว
ท่านพ่อพูดถูกแล้ว ดูจากกำลังพลของท่านก็รู้ว่าไม่มีใครสู้ได้โดยเฉพาะม้าเซ็กเทา เลือกงาวกรีดนภาเป็นสิ่งที่ไร้เทียมทาน แต่ตอนนี้ข้าเป็นท่าน ขอยืนหยัดด้วยตัวเองดีกว่า
<laughs> มันก็แน่อยู่แล้ว แต่ว่าอาจต้องให้พวกท่าน มาช่วยข้าหน่อยนะ
เฮ้ยข้ากับลูกชายได้รับความเมตตาจากท่าน ยังไงก็ต้องตอบแทนอยู่แล้ว
ท่านพ่อและข้ามีแต่ช่วยท่านทำงานใหญ่ให้สำเร็จจึงจะนับว่าไม่เสียชาติเกิดนะครับ
<laughs> ดีดีมากมามามา เรามาดื่มกันอีก
อ้อ ท่านตันกงมาแล้วเหรอเชิญนั่งก่อนครับ
พวกเจ้าถอยไปก่อน ข้ามีเรื่องจะคุยกับลิโป้
ไม่ต้องไปไกลหรอก รออยู่แถวนี้นี่แหละ
ครับ
ลิโป้ ได้ข่าวว่าท่านให้สองพ่อลูกนี่มาอยู่ในบ้านเชียวเหรอฮะ
ใช่แล้ว
และให้เป็นที่ปรึกษาซ้ายขวาอีกด้วย
ถูกต้อง
อีกแล้วนะท่านลิโป้ สองพ่อลูกเนี่ยเป็นพวกประจบสอพลออย่างแท้จริง สมัยก่อนอยู่กับโตเกียม ก็แอบไปเข้ากับอ้วนเซี่ยวทรยศนายเพื่อหวังผลประโยชน์ ต่อมาถูกโตเกียมจับได้เกือบจะประหารด้วยซ้ำแต่เพราะเกิดใจอ่อนขึ้นมา เลยละเว้นความตายแค่ให้พักงานแล้วทำไมจู่ๆมาเสนอหน้าอยู่แถวนี้แถมยังพูดคุยถูกคออย่างกับเพื่อนสนิทอีกด้วย
ท่านตันกง สองพ่อลูกเนี่ยภักดีต่อข้ามาก ท่านอิจฉาหรือไง
อะไรนะ ข้าแล้วอิจฉาคนถ่อยประเภทนี้ เฮ้ยนี่ ท่านลิโป้ ท่านอาจเก่งเรื่องการสู้รบก็จริง แต่การดูคนถือเป็นจุดอ่อนอย่างยิ่งของท่าน การที่พวกเขาทำแบบนี้ต้องมีเป้าหมายแน่ท่านอย่าหลงคารมสองพ่อลูกนี้เป็นอันขาดเชียวนะ
ตันกง ท่านมาเป่าหูข้าจะสาระคนดีเหรอ
คนดีเหรอพวกเขาเป็นคนถ่อยต่างหากล่ะหาดีไม่ได้สักนิด
จะดีหรือชั่วเขารู้จักแยกแยะท่านไม่ต้องคอยสอน อย่าลืมว่า ในเมืองซีจิ๋วแห่งนี้ข้าเป็นใหญ่กว่านะ
หมายความว่า ท่านมีสองพ่อลูกนี่แล้ว คงไม่ต้องใช้งานข้าอีก
ถ้าท่านคิดว่าลำบากใจ ก็เชิญตามสบาย
ได้ ข้าไป แต่ขอให้จำไว้ เมืองซีจิ๋วใกล้จะหายนะ ไม่เชื่อก็คอยดู
เดี๋ยวก่อน ไปบอกสองพ่อลูกมาดื่มกับข้าด้วย เฮ้ย
ที่เราเป็นลูกน้องจะไปออกคำสั่งกับนายได้ยังไง
ไม่แค่ออกคำสั่งยังจะบงการชีวิตนายด้วยซ้ำ แบบนี้เขาเรียกว่าไม่เจียมตัวฮะ <laughs> อืมแย่
ข้าจะดูว่าพวกเจ้าสองคน มีลับลมคมในอะไรกับลิโป้กันนะ
ไหนท่านบอกเองว่าจะรอดูไม่ใช่เหรอ
<laughs> มาถ้าตันกงค่อยๆเดินระวังจะสะดุดอะไรเข้านะ
ท่านตันกงค่อยๆเดินนะครับ
หน้ามืดตามัว หลงเชื่อคนถอย ขืนเป็นแบบนี้นอกจากจะเสียเมืองแล้ว แม้แต่ข้าก็อาจจะไม่รอดด้วย สู้ไปจากลิโป้หานายใหม่ดีกว่า แต่ว่า แผ่นดินกว้างใหญ่นายดีอยู่ไหน แล้วเราจะไปปักหลักที่ไหนดี ลิโป้เป็นคนโง่ก็จริง แต่ก็ถือว่าดีต่อข้า นิสัยโผงผางเอาแต่ใจ เหมือนเด็กที่ไม่รู้จักโตคนหนึ่ง เด็กๆ
เออ ว่าไงครับ
เตรียมม้าให้ข้า ข้าจะไปล่าสัตว์หน่อย
ครับ
หยุด หยุดหยุดหยุด หมอนั่นดูลับๆล่อๆรีบไปจับไว้เร็ว
อืม น้อยแน่ เล่าปีริอ่านประสบคบโจโฉ มาตีเมืองของข้าเลย
ท่านแม่ทัพ เล่าปีเจ็บใจมานานที่ถูกท่านยึดเมืองแต่ไม่อาจสู้กับท่านได้ แล้วทำไม เลยต้องไปสมคบโจโฉเพื่อยืมกำลังจากเขามายึดคืน ข้าดูออกนานแล้วว่าเล่าปีเป็นพวกหน้าซื่อใจคดปากก็อ้างคุณธรรมเรื่อยเปื่อยไป แต่จริงๆแฝงความชั่วร้ายถือเป็นผู้ดีจอมปลอมอย่างแท้จริงนะครับ
<laughs> พูดซะน่าฟังเชียว ดีมาก โดยเฉพาะที่ว่าน่าซื่อใจคดผู้ดีจอมปลอมสองประโยคนี้เนี่ยช่างถูกใจข้าจริงๆแต่ว่าคนหน้าไหว้หลังหลอกคงไม่ได้มีแต่เล่าปี ในเมืองซีจิ๋วของเราอาจมีคนอื่นแอบแฝงก็ได้
อืม
ใครแอบแฝงอีกล่ะเป็นใคร
เรียนท่านแม่ทัพ คำพูดท่านตันกง หมายถึงข้านะครับ
ถูกต้อง ข้าหมายถึงเจ้ากับพ่อเจ้าจริงๆถ้าข้าดูไม่ผิดแล้วก็พวกเจ้าต่างหากที่เป็นพวกหน้าซื่อใจคดปากหวานก้นเปรี้ยว
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะครับ
ทำไมถึงพูดน่ะเหรอ ก่อนพวกเจ้าจะมาอยู่กับท่านแม่ทัพ เมืองซีจิ๋วเป็นที่ที่สงบสุข แต่พอพวกเจ้ามาอยู่ในจวน ปัญหาต่างๆก็ตามมาเป็นพรวน อันดับแรกคือโจโฉตั้งท่านแม่ทัพเป็นเจ้าเมือง จากนั้นก็มีพ่อค้าท่าทางแปลกๆจากเมืองกุนจิ๋วมาอยู่อาศัย วันนี้ก็มีจดหมายอีก บอกมาสิ พวกเจ้าเป็นไส้ศึกของโจโฉหรือเล่าปีกันแน่หรือว่าเป็นไส้ศึกของทั้งคู่ก็ว่ามาได้เลย
ขอให้ท่านแม่ทัพตัดหัวข้าซะ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ด้วยใจเด้อเธอ
ท่านตันกง ท่านว่าเขาเป็นไส้ศึกนี่มีหลักฐานไหม
แม้ไม่มีหลักฐานแต่ข้าเชื่อสายตาตัวเอง
ท่านได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ท่านจะกล่าวหา แต่งเรื่องยังไงก็ได้อะ
ท่านตันกง เขาบอกหลายหนแล้วว่าอย่าอิจฉาคนอื่นแต่ท่าน ชอบระแวงโน่นนี่ยุยงปลุกปั่นเขาบอกให้รู้นะ ตั้งแต่ตันเต็งมาอยู่นี่มีแต่ชื่นชมท่านตลอด บอกว่าท่านเฉลียวฉลาดปัญญาเหนือคน เป็นที่ปรึกษาที่ไม่มีใครเทียบได้และท่านล่ะ
อย่างนั้นเหรอ พวกเขาต้องชมข้าให้ท่านฟังอยู่แล้วไม่งั้นจะเล่นละครฉากนี้ให้สมจริงได้ยังไงกันล่ะจริงไหม
ตันกง ขอโทษตันเต็งเดี๋ยวนี้ ปรับความเข้าใจพูดคุยกันดีๆซะ
ไม่มีทางเด็ดขาด
ฟังให้ดี ข้าสั่งให้ขอโทษเขาซะ
ท่านแม่ทัพ เมื่อกี้ตันแต่งมอบกระบี่ให้ท่าน ทำไมท่านไม่เอามาปลิดชีพข้าให้รู้แล้วรู้รอดเลย ให้ขอโทษเขาน่ะเหรอ ฝันไปเถอะ
ท่าน
ท่านแม่ทัพ คนอย่างข้าไหนเลยจะคู่ควรให้ขอโทษอ่ะ สู้ข้าขอเข้ามาเขาจะเหมาะกว่า ท่านตันกง ไม่ต้องห่วง ข้ากับท่านพ่อแม้มาฝากตัวกับท่านแม่ทัพแต่ไม่เคยอาจเอื้อมตำแหน่งกุนซือของท่านเลย ข้ากับท่านพ่อจะเห็นท่านเป็นเหมือนอาจารย์ร่วมกันรับใช้ท่านแม่ทัพด้วยความภักดี
ได้ยินแล้วใช่ไหม ฮะเขามีน้ำใจขนาดไหน ใจกว้างกว่าปานนั้น
เอาเถอะ ท่านแม่ทัพ ใครจะดีหรือชั่ว ดูกันไปแล้วกัน
เล่าปีสมคบโจโฉหวังตีซีจิ๋ว ข้าจึงคิดว่า จะยกทัพไปปราบเล่าปีเพื่อไม่มีปัญหา ทุกคนฟัง ให้เตียวเลี้ยวและโกซุน นำทัพหนึ่งหมื่น ไปโจมตีค่ายของกวนอู ซงเหียนและงุยซก นำทัพหนึ่งหมื่นคอยเป็นกองหลัง ส่วนข้า จะนำทัพใหญ่ไปตีเซียวเพ่ย ข้าจะตัดหัวเจ้าเตียวหุยด้วยตัวเอง เมื่อทัพใหญ่ออกไปแล้ว ให้ตันกุยและตันเต็งเฝ้าเมืองซีจิ๋วไว้ ทุกคน อย่าทำงานพลาด
ครับ
ตอนนี้ไปจัดเตรียมกองทัพ ฟ้ามืดเมื่อไหร่ รวมตัวที่ประตูเมืองที่ใต้ เพื่อออกเดินทาง
ครับ ทะเลโป ให้ข้าอยู่เฝ้าเมืองซีจิ๋วเถอะ
ไม่ได้ ท่านชำนาญการยุทธถึงเวลาสู้รบข้าต้องใช้ท่านอีกมาก
แต่ท่านปล่อยให้ครอบครัวและเมืองทั้งเมืองไว้ในมือของสองพ่อลูกนั่น ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมา เราจะทำยังไง
เฮ้ย ท่านตันกง ท่านยังไม่เชื่อพวกเขาอีกเลย
ข้าไม่เชื่อ
ท่านตันกง ท่านแซ่ตันพวกเขาก็แซ่ตัน แซ่เดียวกันแท้ๆทำไมกลับกลายเป็นศัตรูกันล่ะ เฮ้ยพวกเขาไม่เคยว่าอะไรท่าน แต่ท่านมักจะติโน่นตินี่อยู่ตลอดเวลา
ลิโป้ ตอนนี้เราจะไม่คุยว่าสองพ่อลูกนั่นดีหรือไม่ดี เอาแค่เมืองซีจิ๋ว ที่นี่เป็นฐานของเราเป็นชีพจรที่จะให้เสียไปไม่ได้ ฉะนั้นไม่ว่ายังไงก็ต้องฝากให้กับคนที่พอจะไว้ใจได้ ถ้ายังไง เลือกจากเตียวเลี้ยวหรือว่าโกซุนคนใดคนหนึ่งให้อยู่เฝ้าเมืองจะดีกว่า
ไม่หรอก เล่าปีมีทหารน้อยก็จริง แต่มีขุนศึกอย่างกวนอูเตียวหุยและจูล่ง ซึ่งข้าไม่อาจสู้หนึ่งต่อสาม ฉะนั้นเตียวเลี้ยวกับโกซุน จึงต้องไปกับข้าด้วย
แต่ยังไงก็ตามเราต้องแยกสองพ่อลูกนี่ ให้คนหนึ่งอยู่เฝ้าอีกคนออกไปรบ
งั้นก็ได้ ข้าจะให้คนพ่อคือตันกุยอยู่เฝ้าเมือง ส่วนลูกชายนะไปกับข้าด้วย ท่านน่ะ ไม่ชอบหน้าตันเต็งใช่ไหม งั้นให้ไปกับข้ากันแล้วกัน
ก็ได้
ท่านพ่อ ตอนนี้ตันกงเริ่มสงสัยเราแล้ว นับแต่นี้ไป ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ต้องระวังให้มากนะ
อืมตันกงสงสัยเราก็จริงแต่ลิโป้ไว้ใจเราไม่ต้องห่วง
เราจะออกรบ เรื่องนอกเมืองข้าจะจัดการให้ ส่วนเรื่องในเมือง ก็ต้องรบกวนท่านพ่อด้วย
อืม แม่ทัพสองคนและนายกองหกคนที่อยู่เฝ้าเป็นคนของเราหมดแล้ว พวกเขายอมที่จะเข้ากับราชสำนัก
ฮะ ดีมาก ถ้าลิโป้พ่ายแพ้เขาต้องกลับมาอย่างคลุ้มคลั่งถึงตอนนั้นเมื่อไหร่แล้วก็ ท่านใหญ่เขาเข้าเมืองได้นะ
อย่าห่วงไปเลยทหารที่เฝ้าประตูเมือง พ่อเป็นคนเลือกเองเหมือนกัน
ท่านพ่อรักษาตัวด้วย
เจ้าก็เหมือนกันนะลูกนะ
ไปได้ย่าฮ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 ่า
เดี๋ยวก่อนนะครับปิดประตูเมืองเร็ว
ลิโป้ ไม่นึกฝันเลยว่า เขาจะมาเล่นงานข้าได้
พี่ใหญ่ไม่ต้องห่วงข้าอยู่ทั้งคน ลิโป้ฮะ พี่ใหญ่รออยู่นี่แหละ ข้าจะพาทหารสักสามพันไปลุยกับมันเอง
หยุดนะ ข้าศึกมาเยอะไม่ควรไปปะทะมีห้องอยู่ไหน
นายท่าน
คาดว่าไม่ถึงหนึ่งก้านธูปทั้งเมืองจะถูกล้อมไว้ทุกด้านข้าจะเขียนจดหมาย มันก็ไม่ทันซะแล้ว เจ้ารีบออกจากเมือง ไปขอความช่วยเหลือจากโจโฉ ระหว่างทางผ่านค่ายของกวนอูบอกให้